เฮาสิตายทุกเวลา ทุกนาที คันแต่เฮาเข้าใจแล้ว เฮาก็บ่ได้เสียใจ เพราะว่าความตายมันสิตายอยู่ทุกเวลาทุกนาที แต่ว่าบ่ให้ตายเบิดลมหายใจ ตายจากหยังคือจั่งตาสิ ตาดีๆ ผัดบ่เห็นฮุ่งก็คือตายไป เห็นบ่แม่ท้อง งอมๆ เศร้าๆ ใส่ละรถอาจารย์ว่า เด้ รถก็คันบักใหญ่หนึ่งคือบ่เห็น แล้วตายแล้วหั่น ตายไปแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันตายเบิดลมหายใจ ตามันตายไปแล้ว กลับคืนกับบ้านเก่าแล้ว ผมก็ตายแล้วแม่ท้อง ตาย ตายจากดำเป็นขาว ตาย เราจะว่าให้พิจารณาความตาย
มหาอาจารย์ก็บ่งอก
เอา ก็ตายคือกัน นี่ก็ตายคือกัน เออ ตายคือกัน มันบ่มีพ้น พ้นไปแม่ท้อง ตายคือกัน พ่อคือกัน บาดนี้ ความแก่เฮาเด้ ก็แก่ไปคู่มื้อเด้ อย่าว่าบ่แก่ ก็คือตายหั่น บาดนี้ เนื้อหนังเฮาคือกัน ก็ตายไป เห็นบ่ มันบ่ตึงคือยังน้อยยังหนุ่มเลย ย่าง
มันเหี่ยว
แขนยังก็ย่าง สาบๆ เจ็บเสีย
ฟังหน่อยสิเว้าให้ฟัง แต่กี้เนาะเที่ยว
อะไรเนาะ มันก็ธรรมดา เป็นธรรมดา เพิ่นว่า นี่ล่ะ คันเฮาเข้าใจแล้ว มันก็เป็นธรรม คือว่าธรรมะ ธรรมชาติ นี่เมื่อเฮาเบิ่งจั่งซี้แล้ว หากมันมาฮอดลูกหลานเฮา เฮาก็บ่ได้เสียใจ เพราะเฮาเข้าใจความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ตายเพราะลมหายใจนี่มันครั้งสุดท้าย แต่เฮานั่งอยู่นี่บ่เหลือจักคน หลวงปู่นี่ก็บ่เหลือ ไปคือกันตลอด แล้วแต่บุญแต่กรรมเด้บัด
เอาไปเด้อ อยู่เด้อ เด้อ
อยู่ไปจนฮอดมื้อคือกันแหละ ฮอดมื้อก็บ่ได้อยู่เด้ แม่ท้องเอ้ย บ่ได้ฟังความนิมนต์เด้ ฮอดมื้อไปโลด แต่ว่าให้เฮาพิจารณาให้เป็นธรรม เฮาจั่งบ่เศร้าโศกเสียใจ ถึงวาระก็ไป เอาไปก็ไปก็ไปนะ คือจัง พ่อใหญ่เพิ่นโทรไปหาหลวงปู่ไปพุ่นได้ไปคารวะหลวงตาสมหมาย เฮาก็ขากลับเฮาก็อยู่สว่าง พ่อใหญ่มิตรโทรไปว่าพ่อใหญ่ตัวอเสียแล้วว่าซั่นเสียก็เสียได้เฮ็ดจังได๋แนวมันว่าซั่น แนวมันก็บ่รอดทุกคนว่าซั่นเนาะ มันสิปลงมื้อใดว่าซั่น วันอาทิตย์พุ่นละข้อยก็สิไปวันอาทิตย์พุ่นละว่า ฉันแล้วก็พอดีมานะ คันบ่มาย่านยายฝานเสียใจ <laughs> ย่านมันเสียใจตื่ม โอ้ยอาจารย์ก็บ่มาแวะบาดคักบ่สิว่านะ จำเป็นก็อ้าวพอไปได้ก็ไปนะ เข้าก็เก็บอยู่ดอกได้ยาดีเมื่อแล้วล่ะพ่อเอามา <laughs> ยาดีเอาไปลองเบิ่งว่า ยาน้ำมันเลี้ยงปลา เอาไปนวดลองเบิ่งกลับเมื่อสองน้ำแล้วก็นวดแล้วก็นอนให้เฮาพิจารณาให้มันเป็นธรรมนั่นล่ะ มันจังบ่เศร้าโศกเสียใจว่าผู้ใดคือกันเบิด เอามาคิดเบิ่งดูหั่น พระพุทธเจ้า เพิ่นยังพระนิพพานเห็นบ่ เพิ่นแห่งรู้แจ้งเห็นจริงเบิด เพิ่นก็ยังบ่รอดนั่นเด้ พระอรหันต์ก็คือกันบาดนี้ ก็บ่รอดจักองค์เห็นบ่ ธรรมชาติบ่รอดจักองค์ว่าแต่เกิดมา สิอายุยืนบ่ได้ก็ตาม ฮอด110 120ไป เห็นบ่ ในประวัติก็ได้ นางวิสาขาก็120ปีเห็นบ่ เพิ่นก็ไป บ่อยู่ถึงกาลถึงเวลาไป อายุหลายปานใดก็ไป แต่ว่าแต่เฮาไม่พิจารณาได้ล่ะเฮาสิบ่เศร้าโศกเสียใจถึงวาระไผวาระมัน ไป ผู้อยู่ก็ทำหน้าที่ไปจังซี่นะคือทั้งเฮ็ดคู่มื้อนี่แหละ ให้ถือว่าเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเฮาสิหลีกบ่ได้ หลีกได้ คือพระพุทธเจ้าคือหลวงปู่หลวงตา องค์ใดเพิ่นปฏิบัติได้ จิตเพิ่นหลุดจิตเพิ่นพ้นเข้าถึงพระนิพพานนั่น นั่นล่ะเพิ่นหลีกได้แล้วเด้บัด เพิ่นบ่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีกเพิ่นเข้าถึงพระนิพพานแล้วมีแต่สุข นี่ถ้าเฮาก็ปรารถนาเด้บัด ปรารถนาจะถึงพระนิพพาน ทำบุญกุศลอันใดก็ขอให้ผู้ข้าถึงพระนิพพานนะ ก็ถึงพระนิพพานแล้วบ่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีกมีแต่สุขล้วนๆจิต นั่นล่ะเพิ่นจังว่า ให้พากันเฮ็ดเอาให้พากันสร้างเอา ทานะบารมีเฮ็ดเอาเฮ็ดตามกำลังเฮาละ ศีลบารมีคือหลวงปู่ว่าล่ะมันบ่ตายอันนี้มันก็จะได้พากันเฮ็ดเอา เนกขัมมะบารมี เฮาก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม คันผู้ใดเฮ็ดได้ทำได้ นักก็ยับเข้าไปใกล้พระนิพพานเรื่อย ยับเข้าไปใกล้พระนิพพานเรื่อยยับเข้าไปยับเข้าไป บ่ซาดใดก็ซาดหนึ่งบาดนี้ คันเฮาบ่หลงทาง บ่กลับลงทางต่ำจังไดก็ถึงแน่นอน จังไดก็ถึงแน่นอนแต่ว่า สิช้าหรือสิเร็วก็แล้วแต่ผู้ใดมันผู้ใดขยันนั่น ผู้ใดขยันก็ ไปเร็วหลวงปู่หลวงตาองค์ใดเพิ่นขยันไปศาสตร์ปัจจุบัน ยกตัวอย่างก็หลวงตามหาบัวเห็นบ่ เพิ่นว่าจะค้างเพิ่นว่ามันทุกข์ ทุกข์เพราะความเกิด ทุกข์เพราะความแก่ ทุกข์เพราะความเจ็บทุกข์เพราะความตาย เพิ่นปฏิบัติได้แล้วเพิ่นก็บ่อยากอยู่แล้วบัด หลวงปู่ก็ไปแวะกราบ เจดีย์เพิ่นอยู่เมื่อไปคัดลาดหลวงตาสมหมาย ไปแวะกราบ เจดีย์หลวงตามหาบัวอุดร แม่พ่อไปเบิ่งจักเที่ยแล้วบ่
บ่เห็นจักเทื่อ
โอ้ยไปเบิ่งแหน่ มันเห็นเป็นบุญตาเด้ เป็นบุญตาเฮา
อยู่วัดเพิ่นน่ะบ่
แม่น แม่น แต่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่โซนทางนอกสิดอก มาสร้างเจดีย์อยู่โซนทางนอกแต่ว่าเลี้ยวไปก็เห็นอยู่วันประชุมเพลิงเห็นอยู่มันตรงกัน เลี้ยวไปทางเจดีย์เลี้ยวไปทางทิศตะวันตกก็เห็นอยู่ ล่ะผู้มี บุญวาสนาคือว่าบารมีเต็มก็ว่าแม่นนะ เฮ็ด หยังก็ได้ เบิด ทรัพย์สมบัติภายนอกมาบูชาธรรม เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ละ ลูกศิษย์ลูกหาบ่ว่าทั้งฆราวาสบ่ว่าทั้งพระ ก็เฮ็ด วัดเก็บอัฐิเก็บ ให้มันเป็นตา เคารพกราบไหว้แล้วโอ้ยเป็นบุญตาไปเห็นกันโอ้บ่แม่นธรรมดาปานใด จังว่า มีโอกาสมีเวลาก็ไปเบิ่งไปกราบ เกิดมาชาตินี่ให้มันได้เห็นนะแม่ท้อง
ใหญ่บ่ข้างบน
ก็ พอดี พอดีบ่มันใหญ่บ่แม่นน้อยพอดีพอดี แต่ว่า คุณงามความดีน่ะมันบ่ตายดอกผู้ใดเฮ็ดไว้บ่ตายเจ้าของก็ได้ใช้ เจ้าของได้เสวยเจ้าของได้อยู่ แต่ว่า พากันภูมิใจไว้ผู้ใดได้เฮ็ดคุณงามความดีได้ให้ทาน ได้รักษาศีลได้ปฏิบัติธรรมนั่น ภูมิใจไว้ว่ามันบ่ไปไส ผู้เฮ็ดได้ผู้ทำได้ผู้สร้างได้ มันบ่ไปไสเฮาเฮ็ดเฮาทำเฮาสร้างไว้คุณงามความดี มันบ่ไปไส จังว่าพระพุทธเจ้าเตือนให้เฮาอย่าพากันประมาทนะเด้อ ให้เฮ็ดเอาให้ทำเอาให้สร้างเอาคุณงามความดี เมื่อเฮาเฮ็ดเมื่อเฮาทำไว้แล้วนั่น มันดีใจภูมิใจ เฮาเกิดมาภพใดชาติใดแม่นบ่ถึงพระนิพพาน เฮาก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าประเสริฐเด้ เกิดมาเป็นคนนี่ถือว่าประเสริฐมันหูจักหมด ดีก็หูจักบ่ดีก็หูจัก หูจักดีก็ทำเอาก็จังเฮาหูจักนี่แหละนี่ ให้ทานปฏิบัติธรรม รักษาศีลนี่เฮาหูจักดีเฮ็ดเอา ครูบาอาจารย์ก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เบิ่งเอาตัวอย่าง อยากเฮ็ดคือเพิ่นก็ได้นะ เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็เอาศีลห้า เอาศีลแปดเนี่ยพระพุทธเจ้าก็แบ่งให้อยู่ได้ หมายว่าเพิ่นบ่แบ่งให้เด้แบ่งไว้ให้ฆราวาส ฆราวาสเอาศีลห้า บ่ได้ได้ ผู้ใดสิสูงขึ้นไปเอาศีลแปด นั่นผู้ใดเฮ็ดได้แล้วไปถึงสุขคือกันเด้ ปฏิบัติได้จิตก็ไปถึงสุขคือกัน เพราะ ทางเข้าไปพระนิพพานเด้ เฮ็ดจังไดก็บ่ตกต่ำกันศีลเฮาบริสุทธิ์อย่างขี้ร้ายศีลห้านี่มันก็ไปเสวยเราอยู่สวรรค์ สวรรค์ก็มีแต่ความสุขอันนี้แต่ว่า มันบ่ถึงพระนิพพาน มันได้กลับมาเกิดอีก แต่ไม่สุข พรหมโลกจังซี่ศีลแปดนี่ ผู้ใดเฮ็ดได้รักษาศีลบริสุทธิ์บ่ขาดบ่เศร้าบ่หมองบ่ด่างบ่พร้อย จิตมันก็ไปเสวยแล้วบัดนี้ อยู่พรหมโลก แต่ว่ามีความสุขอยู่ อยาก ได้หยังก็บ่อึดบ่อยากบ่จนแต่ว่าจิตเฮาบ่ทันได้ถึงพระนิพพาน มันก็กลับมาใหม่ได้มันหมดนะ ก็จังเฮาใช้เงินมันหมดนะได้ทองก็ได้หาใหม่นะ ได้หาใหม่มันหมดหาใหม่ ก็กลับมาเกิดเป็นคนนี่ล่ะนะมาสร้างต่อ มาสร้างบุญญาบารมีต่อนี่ล่ะจังว่าหลวงปู่เว้าให้ฟังเตือนสติทุกคนล่ะบัดนี้ครูบาอาจารย์ทำพิธีทางศาสนาบัดนี้